เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้โหจัดการดิเพื่อนเอ้ย รอหาอะไรนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง อืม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  อืม อืม อืมลงไปโอ้ย นี่ไง โอ้โหสุดยอดมาก นี่ไง นี่ไง เออ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมนะ ครั้งที่แล้วเราสูญเสียคนไปนะครับผมสองคนในเวลาเดียวกันเลยนะฮะ บอกเลยนะว่า มันเป็นอะไรที่น่าเสียใจมากๆนะผม แต่ตอนนี้เราเหลือคนรอดแค่นี้เองนะฮะ เพราะว่าคนมันไปอยู่บนหอคอยหมดไงประเด็นพอไปอยู่บนหอคอยนะผมมันเลยทำให้การเล่นเนี่ยมันค่อนข้างลำบากนะผม อย่างคนนี้ไม่ควรที่จะไปอยู่บนหอคอยนะฮะ ก็ยังไปอยู่นะผมเพื่อ โอเคตอนนี้คือ เราต้องใช้วิธีการ รักษาตัวเองให้ได้นะผมเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนตัวละครนะแป๊บนึงนะ โอเคเปลี่ยนคนนี้นะ เราใช้วิธีวิธีการรักษาแบบนี้ผม เราไปที่โรงพยาบาลนะแล้วก็กดไปที่ยานะผม แล้วก็ ทำการรักษาอาการบาดเจ็บเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องอย่างนี้อืม ผมก็จะ ขึ้นมา
We should clear these infestations before they get out of hand.
ตอนนี้คือมันมีการอัปเดตตัวเบต้ามานะผมแต่ว่า เพื่อนๆทุกคนคงจะคิดว่าเอ้ยพี่ทำไมพี่ไม่เล่นวะเบตงเบต้ามันมาแล้วนะครับอะไรเงี้ย มาเป็นสองสามอาทิตย์แล้วนะผมบอกเลยว่ามันมันอัปเดตให้เฉพาะ Steam นะผมมันมีอะไรใหม่ๆเนี่ยเยอะแยะหมดเลยนะครับ มันมีมัน port ลงให้ Steam ลองเล่นก่อนนะของผมเนี่ยมันเป็นตัวเกมของ Windows นะผม มันก็เลยทำให้ ผมยังเล่น ในตัวนั้นไม่ได้นะผม Windows กับอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ Windows กับ จะบอกว่าอะไรดีวะ <laughs> Windows กับเอ่อ Epic เออ Epic Epic เนี่ย มันเป็นอย่างนั้นนะ น่าเสียดายนะผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เราค่อย มาสนุกทีหลังนะผมเล่นทีหลังน่าจะมันกว่า ให้คนที่เขาเล่นเล่นไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูของผมบ้างนะผมว่าเป็นยังไง
Here, confirming that none of us are perfect.
ถ้ามันมีอัปเดตมานะ
Maybe you drank too much or didn't pay alimony.
ตอนนี้คือผมต้องเตรียมปืนไปนะผม
Heck, maybe you just didn't recycle.
ตอนนี้ผมคราฟอะไรไม่ได้เลย
None of that matters now.
นะ
The network isn't concerned with your past.
โอเค
We're all in this together now.
ตอนนี้มี quest นะผม
The future's what matters.
quest คนที่บ้าน
Hey, could you guys help us out?
อ่าคนนี้ต้องการ อาหาร
I can get behind how the network runs its ship.
อืมเดี๋ยวเราไป quest บนก่อนดีกว่า
They got some guts.
คนที่ต้องการอาหารนะผมเดี๋ยวเราเอา อ่าคลังอยู่ไหนวะเนี่ยโกดัง ฮัลโหลโกดังอยู่ไหน โกดังอยู่ไหน Hey yo it it is a โกดัง อยู่ไหนครับตรงนี้ไม่ใช่ อยู่นี่ไม่ได้เอ้า ถ้าไม่มีโกดังออนอยู่อยู่ดูอยู่ดูโอ้โหจะทิ่มตายแล้ว โอเคเดี๋ยวเราเบิกอาหารมาชุดหนึ่งนะ แล้วเราก็ไป ส่งให้เขานะผม
Well, that was noisy.
ตรงจุดที่ผมต้องต้องไปนะ รถผมอ้อยังมีข้างหลังอีกอันหนึ่งโถเอ้ย
Payload delivered.
อาหารเต็มอีกแน่ตอนนี้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำมันไม่มีว่ะ อ่ะหาน้ำมันมา เติมเลยผม ตอนนี้ผมถล่มบ้านแดงมาทั้งหมดยี่สิบแปดหลังนะผมยังขาดอีกอีกแน่ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอตัวอยู่ ยี่สิบแปดหลังนี่คือแบบ โอ้โหต้องลุยกันอีกหลายหลังเลยนะ โอ้ยตูยังสะบัดไปโดนไง <laughs> ต้องเดินทางต่อไปนะผมตอนนี้ โอเคเราเข้ามาตรงนี้นะตอนนี้เราชนไม่ได้เลยผมถ้าผมชนนี่คือรถผมไปเลยนะผม ไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลยนะ โอ้ซอมบี้ตรงนั้นนะ จ้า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 ลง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  แม่ซอมบี้
Yep, I'm still the best.
นี่อ่ะ ตัดขามัน อืม อืมลงไป นี่เลย อืม ลงไป
I gotta rest.
อย่าอย่าอย่าให้มันยุ่งกับเรา เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้อย่าอะไรตัวนี้อย่ายุ่งเลย อืมโอ้ย แม่เอ้ย ไอตัวใส่มันอยู่รวมกัน หืมหืม จะมาอยู่รวมกันทำไมเนี่ย ทำให้เจ็บเลยเนี่ย โอ เค
How's it going?
เขาต้องการอาหารนะเอ้ยผมลืมแม่เอ้ยลืมอาหารไว้หลังรถ
Later.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาก่อน ลืมจ้าเอาไปส่งเขา อยู่ไหนเจ๊ เอาไปเล
Gracias.
ยอาหารหนึ่ง ตำแหน่ง
Bye bye now.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกดอันนี้ไม่ได้นะผมอย่า อย่า
So what do we got today?
อย่า อย่าเก็บพลาดเฮ้ยซื้อกาแฟมาสองแก้วดีกว่า
Okay, I guess so. Hi.
So what do we got today?
คือแบบ
Sure, why not?
ทำให้เราง่วงนอนอะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวเราโอ้โหแล้วรถพังแบบนี้ ผมจะไปแท็กตรงไหนดีโอเคที่นี่มีโรงไฟฟ้านะครับเพื่อนๆแล้วก็โรงน้ำนะ สำหรับน้องที่ถามว่าปั๊มน้ำอยู่ไหนครับพี่โอเคประมาณนั้นนะ อ่าเดี๋ยวผมต้องไปเปิดประเดิม ตรงไหนดีครับ มีตรงนี้นะที่เรา ต้องเข้าไปคุยนะครับผมซึ่งเป็น quest ที่ ไกลมากๆงั้นเดี๋ยวเราไปเลย
Why not? I'll do it.
โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปซ่อมรถกัน ดีกว่า
I'm not saying I'm gonna cut someone, but I'm not
เห็นแล้ว เสียวเสียวรถเหลือเกิน
not saying it either.
เห็นแล้วเสียวรถจัดเลย
Yeah, yeah. Come back when your head's on straight.
เดี๋ยวเราเข้าไปซ่อมกันดีกว่านะฮะ โอเคที่ซ่อมไม่มีนะผมเดี๋ยวผมต้องทำการซ่อมแป๊บ ขาดน็อตอีก อุ้ยอย่าบอกนะว่าคน คนซ่อมซ่อมรถผมไปสวรรค์แล้ว
Could I be any louder?
อย่าบอกนะ นั่นไง คนซ่อมรถผมไปสวรรค์แล้วครับเพื่อนๆครับ งานงอกแล้วครับผม ตอนนี้เหลือใครบ้างวะเนี่ยเหลือ โอ้โห เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นผู้หญิงคนนี้ก่อนแป๊บนึงนะเพื่อนๆ
I'm gonna clear out an infestation. If we want to survive, we can't let the zombies take over our town.
แล้วไปยืนทางไหนข้างบน วะเนี่ย เดี๋ยวเราเอาเข้ามานะผม ผมว่าต้องเรียนรู้ skill ละ
Careful. We need you back after this.
มันจะมีทางเลือกอยู่นะ แต่ดูว่าข้างในเราเก็บมาเปล่า ผมว่าผมไม่ได้เก็บมาเลยว่ะทักเล่มนึง นั่นไงหนังสือ skill ไม่มีนะผม มี quest ตรงนี้นะ อือหือ ถ้าต้องเอาคนนี้ไปเนี่ยนะ ตายเถอะครับ โอเค ไม่เป็นไร ไม่มีทางเลือกนะ เราก็ต้องเล่นแบบนี้แหละ อืม เราต้องใช้ปืน เขามีปืนนี้อยู่ โอเค ปืนนี้ไป ปืนรับมือกับเปโรนะ แล้วก็เอายาอันนี้ไป ยาวิ่งนี่ไป นี่ไปอีกขวดหนึ่งนะผม โอเค อาวุธ ผมว่าผมใช้อาวุธ อ่า มีดสั้นแบบ แบบนี้ดีกว่า ไป ลองลุยดูนะผม เรายังมีพยาบาลอยู่นะ เราสามารถรักษาตัวเองได้นะผม ผมได้ทำการรัก อ่า ทำการรักษาตัวเองเนี่ย ไหนวะ สวยงามมาก ไป เราต้องเข้าไปลุยนะผม อันนี้ผมต้อง
Way too noisy.
save ตัวเองนะ เดี๋ยวน้องๆบอกว่า พี่เล่นพี่ไม่ save ตัวเองเลยอ่ะ พี่เล่นทีไรพี่ก็ตายอ่ะ อะไรอย่างนี้อ่ะ ผมอยากจะบอกว่ามัน โหมดนี้มันคือแบบถ้าเราเหลี่ยมผิดเรายังไงก็ตายนะผมต่อให้เก่งขนาดไหนก็ตาม เหลี่ยมสำคัญมาก การเอาตัวรอดออกจากซอมบี้เนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่แบบยากมากๆนะผม อย่างน้อยเราถ้าเรามี <coughs> โอ้โหถึงกับสำลัก อย่างน้อยถ้าเรามีฝีมือ ที่เก่งกว่าอ่าเก่งพอนะผม อย่างผมเนี่ยก็เล่นแต่ไม่ค่อยเก่งอะไรมากนะผมก็เล่นพอได้นะ ก็ยังยังเอาไม่รอดเลยผมตอนนี้ผมกำลังมองบ้านอยู่นะว่าไหนมีบ้านแดงบ้างอะไรบ้างนะ เราจะได้แบบว่าไม่ต้องเสียเที่ยวนะ ได้ mark เอาไว้เลย ตอนนี้ต้องระวังนิดนึง ซอมบี้มันเยอะ เจอบ้านแดงว่ะ
Gotta stay alert.
โอเค
Too many plague zombies around.
เดี๋ยวเรา mark ไว้ก่อนนะบ้านแดง ว่าเห็นแล้วแปลกๆนะเลยแวะเข้ามาดูสักหน่อย ปรากฏว่าเจอของแถมเนี่ยผม ไป ลุยต่อ โอ้ยนี่หลังที่สอง สวยงามมาก ที่แวะเข้ามา ถ้าเราไม่แวะเข้ามานี่เราก็ ต้องเสียแต้มหากันให้ตายนะ ถือว่าดีครับผมถือว่าทำได้ดีนะ นี่ผมเจออีกหลังนึงว่ะหลังที่สาม อยู่ตรงนี้เลย โอเคเรียบร้อยนะมาไว้ มาถึง quest ละอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆนะ ความจริงเราควรจะอยู่บ้านนี้ก็ได้นะแต่ว่าต้องใช้คนเยอะนะผมไม่มีปัญญาหาคนเยอะขนาดนั้น ไหนมีอะไรครับพี่
Hey, come on. You're in charge.
ให้นำพาไปที่ไหนไม่มี อะไร
And let's make sure we stay safe.
ตื้อเลย
I'd hate to see you harmed in any way.
เหมือนจะต้องไปปะทะกับคนใช่ไหม ไม่มั่นใจ ปะขึ้นรถ
Hey, it's tough to stay well fed in this world, but you guys are managing that okay.
นั่นแน่ นั่งหลังซะ ด้วย เอาเรื่อง
It's not easy, but we try.
ระวังซอมบี้นะ พยายาม play safe ที่สุดนะผมไม่ชนนะฮะ โอเคตรงนี้ต้องเจอคนแน่ๆ ใช่ไหม ห รือว่า
I think we're here.
มาตรวจสอบไปเฉย ด้านหลังมีรถนะ อาจจะมาตรวจสอบนะหลังรถไม่มีอะไรรถคันนี้
Got a Zed coming in.
ขับได้นะแต่น้ำมันไม่มี โอเค แน่นอนปิดประตูก่อน อาจจะต้องเคลียร์กับซอมบี้แถวนี้
Another hit should do it.
อืม เฮ้ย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 เกือบละนี่อ่ะ นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะอืม อืม อืม อะไรครับอย่ามายุ่งกับพี่ เนี่ย
Lots of Zeds moving.
เหนื่อย เหนื่อยโอ้โหย นี่อ่ะ นี่อ่ะโอ้โหโคตรเยอะเลย อย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่งเพื่อน
We got zombies rolling up on us.
อยู่ไหนเนี่ยเพื่อน เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหจัดการดิเพื่อนเลย รอหาอะไรนี่อ่ะ นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ อืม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  อืม อืม อืมลงไปโอ้ย นี่อ่ะ โอ้โหสุดยอดมาก นี่อ่ะ นี่อ่ะ เออ ยังไม่จบใช่ไหม ต้องเคลียร์กับซอมบี้นะ
We'll talk later.
ปึ๊บผลักไปอุ้ยเอ้าเฮ้ย โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว นี่อ่ะ โอ้ย เกือบตาย
Yeah.
แต่ก็ยังไม่ ยังไม่เคลียร์นะ ต้องตรวจสอบเหรอ
Better finish clearing it out.
โอเคเรียบร้อยแล้วตรงนี้ ถือว่าตรวจสอบสำเร็จ
Hello.
So long.
quest สำเร็จนะผม เดี๋ยวผมดูหน่อยผม tag อะไรไปบ้างเตียงนอนเดี๋ยวผมถอดออกดีกว่าผม tag ที่นี่ดีกว่า เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านแดงนะเดี๋ยวผมอาจจะต้องใช้ที่นี่ผมยังไงก็ต้อง tag สำรองไว้ก่อนเลย โอเค สวยงามมาก
We're all set here on the new outpost.
เราก็หาของที่นี่ได้เลยนะผม
More of the same.
สวย อ่า เก็บให้ หมด
The day gets a little better.
ของที่ได้มา
Okay, this place is empty.
ได้น็อตมา หมดยังยังนะ หมดยังที่นี่ ดูจากตรงฝั่งนี้น่าจะเคลียร์นะ ด้านในไม่มีละ น่าจะเคลียร์แล้วผม ของก็ได้ประมาณนี้นะ ไม่ได้เยอะอะไรนะผม โอเค เดี๋ยวเอาของไปเก็บท้ายรถก่อน โอ้โห รถคันนี้จะพังนะเนี่ย <laughs> โอเค quest ในส่วนของตรงนี้ก็น่าจะเคลียร์ละ เดี๋ยวผมเอาอีกคนหนึ่งมาลุยเลยดีกว่า อ่า เอาคนนี้มาลุย เออ เอาเฮ้ย ทำไมวะ quest quest จะไม่เสร็จเหรอ อ๋อ ทางมาแล้วกัน นั่นอะไรวะเนี่ย อ๋อ ไม่มีอะไรนะ <laughs> นึกว่ามีอะไร โอเค ไม่เป็นไรนะ บิวอารมณ์เพิ่มสักหน่อยดีกว่า อ่า เรามาเล่นออกกำลังกายเล่นกันดีกว่า วิแต่ถ้าเราเลือกตรงนั้นซอมบี้ก็จะเพิ่มเยอะขึ้นนะ อ่า เดี๋ยวเราไปหาบ้านที่เราจัดการดี ตรงไหนวะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วประตูนี่หว่า ผมไม่เคยมาเลยนะ เป็นประตูเหรอ เป็นประตูทางลับเหรอ ไปไม่ได้นะ โอเค ช่างมัน นึกว่าไปได้ โอเค บ้านแดงอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยววนรถก่อน วน วนรถ อ่า มาทางนี้ดีกว่า ผมบอกเลยว่าเปโรมันได้ยินแล้วแน่ โอเค ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ครับผม อย่าชน อย่าชนนะ ตรงนี้ไม่มี เหลี่ยมนี้ไม่มี โอเค เหลี่ยมนี้ ลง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 เข้า อย่ามาเกาะ อย่ามาเกาะ โอ้โห เกือบแล้ว รถเกือบพัง
What a wonderful smell we've discovered.
อะไรวะเนี่ย หืม โอ เค
That's not gonna happen.
อืม อืม อืม
Heard about your plan to wipe out all the plague hearts.
อืม อืม อืม
We could pitch in, but we need your help first.
อืมอืม อืม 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 ยังไง
It's gonna take forever.
รถเปโล โอ้โอเค ลงไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออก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 เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ย เดี๋ยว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 โอ้โห รู้เรื่องเปโล มันอยู่ไหนวะ โอ้ยทำไมซอมบี้มันสปอน โอเค ได้อยู่ตรงนี้ ได้อยู่ได้อยู่มาเนี่ยอุ้ย โอ้โห พวกนี้ โคตรเต็งเลย อุ้ยแย่ละ ไม่เป็นไร ยังพอรับมือได้อยู่
I gotta rest.
โคตรเต็งกับเปโลเลย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย อะไรกันวะเนี่ย ฮะ ฮะ ยังไงครับ รอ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 จังหวะดีๆ เฮ้ยติดกระจก โอเคแตกไป
Do I have to kill every zombie myself, people?
ปิดประตู โอเคไปตรงไหนตรงไหน ตรงนี้ตรงนี้อืม อืม
I'm barely hurting this thing.
อืมอืมอืม อืมหลังนี่ไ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 งโอเคลงไปโอ้โห โคตรดูเดือด โอ้ย แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย ออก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 อะไรวะเนี่ย โคตรเดือด ใจเย็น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 อย่าเพิ่งอย่า อะไรวะเนี่ยเอาเลย
That sure left a mark.
ระเบิดไหม เป็นระเบิดอยู่ ข้างนอกมาไกลๆวะ อะไรวะเนี่ย ไม้ก็เหรอไหนวะ เหมือนได้ยินเสียงไง หรือว่าบั๊กวะ อาจจะเป็นเสียงบั๊กนะ โอ้โห ที่บ้านอารมณ์ไม่ดีเลย จู่ๆก็อารมณ์ไม่ดี นู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
Get sick and die out here.
นู่นนู่นนู่นวิ่งไปดูละ หมาปะเนี่ย หมาละ นี่อย่าหัวแตกไปดิ แม่ จะมาเล่นกันเรา อุ๊ยอะไรวะเนี่ย ใครเป็นกรีดใครเป็นกรีด อือหือยาววิ่ง
Getting low on that.
โอเคเข้าไปจัดการ อืม
Need a better plan than this.
อืม อืม เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า อืม
It's hurting! Don't let up now!
อืม ลงไป ลงไปจ้าลงไปจ้า โอ้โห โคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลย มียาวิ่งสต็อกสุดท้ายนะผมโอ้โห เจ็บโจแน่ตอนเนี้ย โอเคไป สต็อกสุดท้ายต้องเล่นให้ดีที่สุดนะฮะ อึ๊บอืมอืม อุ้ย จังหวะไม่ดี เยอะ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 ลงไปโอ้ โห อยู่ใครไม่ได้อยู่ใครไม่ได้ โดดไปดิเออแม่ไม่ยอมโดดให้เราเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว รอสต็อกดีๆรอสต็อกดีๆสต็อก stamina ดีๆ โอ้ย โอเคไป ค่อยๆลุยค่อยๆลุย มาลิเกอร์ โอเค เอาละจังหวะนี้แหละ อืม
Sucks to be a Zed.
อืม อืม อุ้ยอย่าละโดนตบหน้า ลงไปโอ้โห โอ้ โอเค ลงไป โคตรเยอะ มาไงวะเยอะแยะหมดเลย เฮ้ยโอ้โห ดู
Getting low on that.
ตัวคิด ไอ้ตัวนี้ตัวแสบตัวแสบเลย เปิด เปิดกระบาลไป นี่ไงนี่ไง แค่อันเดียวเนี่ยความโหดซอมบี้เพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย อืมอืมอืม โอ้ยโอ้ยลงไปโอ้โหไม่ไหวไหวเยอะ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  โอ้ย ออกกันพักก่อน โอเค แตก
Plague heart history.
โอ้โหโคตรเยอะเลย ดูดิ โอ้โห อะไรกันวะเนี่ยเอา achievement ปลดล็อกเฉยเลย น่าจะแบบไอ้นี่วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่วงเฉย โอเคอุ้ยโอ้ยติดเชื้อ
Smells nasty.
แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย โอเคกินยากินยา
Not happening.
ดีนะพกสำรองมารู้เลยว่ายังไงต้องเจ็บ ว่างานนี้มีเจ็บแน่ โอเค เข้าไปเก็บของได้เก็บให้ไวสุด
This'll slow me down.
โอเคกล่องซ่อมรถลง ไป
No room.
อุ้ย อุ้ย มีกล่องซ่อมรถด้วยเราต้องใช้เราต้องใช้ อุ้ยอะไรวะเนี่ย มันไม่ยอมโดดให้ผมอ่ะผมกดแล้วนะ
No place to put that.
ไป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  ไหวอยู่ไหวอยู่ โอ้โหเหตุการณ์ตึงเครียด อย่าพักเบรก stamina ก่อน ไม่งั้นไม่ไหวไม่ไหวไม่งั้นไม่ไหว โบรเดอร์อยู่ตรงนั้นด้วยนะ อันตรายเลยนะ มานี่เลย เอ้าปล่อยเฉยเลย โอเคเฮ้ยขึ้นทำไมขึ้นทำไมใครสั่งให้ขึ้นโอ้ยไม่ได้สั่งให้ขึ้นเลย
Dead. Getting low on that.
โคตรเซ็ง จะเปิดรถ
I gotta rest a sec.
โอเคก็ยังดีนะที่ยังล่อไว้ได้อยู่ ในโซนตรงนี้นะ เออถือว่าแจ่มอยู่ มันเห็นปะวะ ผมกลัวว่ามันจะเห็นนะดิ ไอ้กรีดแก ไอ้กรีดแก ไอ้กรีดเนี่ยตัวแสบเลยนะฮะ โอเค
If only I had room for it.
อ่าจะทิ้งได้ดี ทิ้งไม้ลูกบอลไปเอานี่มาเฮ้ย อ่า ทิ้งนี่ไปก่อนเอากล่องซ่อมมา โดดอ่าสวย ลงไปโอ้โหจังหวะสองเพื่อนสอง เดี๋ยวผมต้องขึ้นรถนะยอมรถระเบิดก่อนรอบนึง
Abandon ship!
ถ้าเราจะหนีจากตรงนี้ไงเราต้องใช้อย่างนี้แหละ
Oh, bye-bye.
ไประเบิดทางหน้านะผม โอเคทางนี้ ลงลงลง วิ่งวิ่งให้ไวที่สุดเท่าที่ทำได้ โอ้ย <laughs> เหมือนเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โหนี่ สถานการณ์ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยนะผม โอเคซ่อมได้ซ่อมได้นะตอนนี้ ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะฮะ แหมวันนี้ก็สนุกเลยนะฮะ บุกสนุกนะผมลุยกระจาย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า กลับไปที่อโพใกล้ๆก่อนแล้วกันเนี่ย โอ้ยสองหลังนะฮะตรงนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลุยกันแบบจัดหนักจัดเต็มนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจอดตรงด้านหน้านี้นะ ตรงนี้หลังนะผมใกล้ๆ โอเค ก็อย่าคลิปนี้นะผมผมขอตัวลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาลุยกันใหม่ดีกว่านะฮะ มาดูที่ว่าผมจะเอาชีวิตรอดไหวหรือเปล่านะผม กับการปะทะซอมบี้เยอะแยะขนาดนี้นะผม โอเคเก็บของไปนะ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับผม